สวัสดีครับน้องๆ ครูผู้ช่วยมืออาชีพทุกท่าน ผมนายทัศวินโขลำ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ได้รับมอบหมายให้มาทำความรู้ความเข้าใจกับน้องๆ เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพ ด้วยระบบออนไลน์ วันนี้จะขอพูดในหัวข้อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการศึกษาของประเทศไทยอย่างไร เรามาทำความเข้าใจและมาทำความรู้จักกันครับ ครับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษาอย่างไร การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เชื้อไวรัสเริ่มระบาดในประเทศจีนปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ยูเนสโกรายงานว่ารัฐบาล หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ประกาศปิดสถานศึกษาทั้งประเทศ มีผู้เรียนได้รับผลกระทบมากกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านคน หรือมากกว่าร้อยละเก้าสิบ ของผู้เรียนทั้งหมด การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับประเทศไทยในสถานการณ์การระบาดเกิดขึ้นในช่วงสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปิดภาคเรียน โดยในช่วงต้นเดือนเมษายน จึงทำให้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เลื่อนวันเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่ง ไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยเราจึงมีโอกาสทบทวนบทเรียนจากต่างประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ที่สอดรับกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด พร้อมกับเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนได้รับผลกระทบจากรูปแบบการเรียนที่เปลี่ยนไป New Normal of Education วิธีการเรียนรู้สู่ภาวะปกติใหม่ เมื่อวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกแรก เริ่มคลี่คลายลง หลายๆภาคส่วนเริ่มพูดถึงความปกติใหม่ หรือ New Normal ซึ่งจะตามมา ภาคการศึกษาเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่เกิดการปรับตัวครั้งใหญ่ทั่วโลก และในประเทศไทย โดยเฉพาะการเปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ที่ทำให้ทั้งภาคนโยบาย โรงเรียน ครู นักเรียน นักศึกษา ต้องหันมาใช้การเรียนการสอนทางไกลอย่างเร่งด่วน ชวนให้หลายคนคิดว่าเมื่อโควิด สิบเก้า ผ่านไป การเรียนรู้ทางไกลและการใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้จะกลายเป็นความปกติใหม่ของการศึกษาไทย ทว่าความปกติใหม่ที่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะอะไร หากมิใช่แล้วความปกติใหม่ของการศึกษาไทยจะเป็นอย่างไรแน่ และใครจะเป็นผู้กำหนดหน้าตาและความปกติใหม่นี้ จากคำกล่าวตรงนี้ ทุกท่านก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ความปกติใหม่ของการศึกษาขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการและการพัฒนาต่อยอด การสร้างนวัตกรรม เพื่อที่จะนำไปสู่การจัดการเรียนการสอน ให้เกิดคุณภาพและประสิทธิภาพในช่วงเวลาไม่ปกติ ดังนั้นคุณครูหลายท่านได้มีความคิดแนวทางและรูปแบบของตนเองในการจะดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงที่จะเปิดเรียนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้อ้าวปิดก่อนแล้วก็เปิดใหม่ด้วยทีนี้ <laughs> พี่ต้องหมุน <laughs> พี่หมุนสไลด์ผิดเออเดี๋ยวพี่ไล่ต่อเลยนะ เราอาจจะต้องมีการปรับใช้การเรียนการสอนออนไลน์ในบางพื้นที่ แยกตามส่วนงานที่ระบบต่างๆ เข้าถึงในเช่นในเมือง แต่ในพื้นที่ที่ระบบอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง อาจต้องใช้แบบอาจต้องใช้การสอนแบบผสม โดยใช้การสอนปกติ แต่มีการคัดแยกกลุ่มเด็กบนแนวทาง Social Distancing และการใช้การสอนแบบบันทึกวิดีโอเข้าผสมผสาน รูปแบบการสอนก็จะต้องปรับเปลี่ยนโดยเน้นปฏิสัมพันธ์ที่มีความที่มีคุณภาพระหว่างครูและนักเรียนมากกว่าชั่วโมงเรียนที่ต้องเก็บให้ครบ รูปแบบการวัดผลความสามารถของเด็ก การเก็บคะแนนหรือการตัดเกรด ก็ควรเน้นความสนใจในเนื้อหามากกว่าการวัดประเมินผลแบบใครเก่งกว่าใคร ในรูปแบบทั้งสองรูปแบบนี้ คุณครูผู้สอนเข้าใจและมีความเอ่อโอโอเค เดี๋ยวตัดออกไปเลยนะครับ แนวทางการจัดการเรียนการสอนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง เราได้วางแนวทางออกไว้เป็น สาม รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ รูปแบบที่สอง การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และรูปแบบที่สาม คือการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานก็คือแบบออนไซต์และออนไลน์ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง เราได้ดำเนินการและวางแผนการร่วมกันกับคณะศึกษานิเทศเรื่องการจัดการเรียนการสอนในช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาสำหรับแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หมายถึงนักเรียนจะต้องมาเรียนในโรงเรียนปกติโดยรักษามาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามประกาศของสบค จังหวัดบุรีรัมย์อย่างเคร่งครัดซึ่งในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบนี้ จะใช้กับโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่มากมีพื้นที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนตามสัดส่วนการเว้นระยะห่างทางสังคม ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรและมีการคัดกรองนักเรียนอย่างเข้มงวด สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง และนักเรียนได้ การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ จะใช้ในกรณีที่ มีนักเรียนในโรงเรียนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะต้องจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ด้วยการจัดกลุ่มผู้เรียนออกเป็นสองกลุ่ม ตามสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ของจำนวนนักเรียนในห้อง โดยทั้งสองรูปแบบจะสลับกันมาเรียนในแนวทางสัปดาห์เว้นสัปดาห์เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโดยใช้กับโรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่และใหญ่พิเศษ ที่มีจำนวนนักเรียนมากไม่สามารถรักษามาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และออนไลน์เราจะมีวิธีการ การดำเนินการอย่างไร ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาต นำเสนอ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และออนไลน์เป็นแนวทางให้กับคุณครูมืออาชีพ ได้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้สอดคล้องกับบริบท ของแต่ละท่าน อาจจะ สามารถนำไปใช้ และประยุกต์ใช้ได้ตามเห็นสมควร ห้องเรียนออนไซต์นักเรียนที่ โรงเรียน นักเรียนที่มาโรงเรียนเป็นประจำ มีนักเรียนจำนวน ต่อห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คนและต้องรักษามาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมหมายความว่า นักเรียนที่มาโรงเรียน ในห้องมี สี่สิบ คนนักเรียนจะต้องมาโรงเรียน ยี่สิบ คนอีก ยี่สิบ คนจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน วิธีการดำเนินการทำอย่างไรบ้าง การมาโรงเรียนของนักเรียน กลุ่ม เอ จะต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลทุกครั้งก่อนเข้าเรียน นักเรียนกลุ่ม บี ที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็จะต้องเข้าเรียน ตามชั่วโมงเรียนตามตารางเรียนที่คุณครูได้นัดหมาย เปิดเรียนออนไลน์ตามลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ที่คุณครูได้มอบหมายให้ ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครู คุณครูก็จะต้องดำเนินการจัดการเรียนการสอนตาม แผนการสอนหรือกำหนดการสอน ขั้นตอนการสอนคุณครูอาจจะ ติดตั้งสมาร์ทโฟนหรือกล้องบันทึกวิดีโอ เพื่อถ่ายทอดสดให้กับนักเรียนที่อยู่ทางบ้าน หรือที่เราเรียกว่านักเรียนออนไลน์ได้เข้าไปดู ตามกำหนด ตารางสอนของแต่ละวิชา ในแนวทางหรือเส้นทางที่คุณครูนัดหมายตามแอปพลิเคชันต่างๆ วิธีการเช็คชื่อ คุณครูที่สอน onsite เช็คชื่อนักเรียนในห้องปกติ ส่วนนักเรียนที่อยู่ออนไลน์ที่บ้าน อาจจะใช้รูปแบบของการเช็คชื่อโดยให้นักเรียนส่ง จี พี เอส หรือ พิกัดของนักเรียนมาตาม ไลน์ หรือ Facebook หรือแจ้ง มา ทาง สมาร์ทโฟนที่คุณครูได้แจ้งไว้แล้ว การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน อาจจะเข้ามาดูและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนควบคู่กันไปกับนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนปกติ ในการจัดกิจกรรมเหล่านี้อาจจะ ทำให้นักเรียนที่อยู่ ที่บ้าน มีอุปสรรคบ้างในเรื่องของ สัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ต การแก้ปัญหาของคุณครูก็อาจจะใช้ในรูปแบบของการทำใบงานหรือการตอบแบบฝึกหัด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูได้มีวิธีการและแนวทางแก้ไขอย่างไร เมื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสร็จสิ้นแล้ว การส่งงานนักเรียนที่เรียน onsite ส่งงานปกติกับคุณครูในห้อง ส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์ก็อาจจะใช้การส่งงานในรูปแบบของ Google Form หรือการส่งงานหลังจากที่นักเรียนออนไลน์กลับมาเรียนในระบบ onsite แล้วก็ได้สำหรับนักเรียนที่ เรียนออนไลน์เรียนไปแล้วอาจจะไม่เข้าใจวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ คุณครูประจำวิชาก็อาจจะนำใบงานหรือใบความรู้แบบฝึกหัดเข้าไปเก็บไว้ใน Google Drive ของกลุ่มนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเข้าไปศึกษาค้นคว้า แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติม ส่วนนักเรียนที่ไม่เข้าใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งที่ผ่านมา ก็อาจจะสนทนากับคุณครูเป็นรายบุคคล และคุณครูสอนซ่อมเสริมให้เป็นรายบุคคลในลักษณะนี้ก็ได้ ใน ในรูปแบบนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้คุณครูได้สอนนักเรียน ทั้งห้องควบคู่กันไป ส่วนผลที่ได้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ของนักเรียนประกอบกันนั่นเอง ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนออนไลน์ เมื่อคุณครูเช็คชื่อชั่วโมงต้นแล้ว ครูสามารถมอบหมายงานให้กับ อันนี้พูดแล้วนี่หว่าตัดออกไปเลย ครับ ผมเชื่อว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยุติลง ระบบการศึกษาในภาพรวมจะกลับไปสู่การจัดการเรียนในโรงเรียนเป็นหลัก ส่วนการเรียนทางไกลด้วยระบบเทคโนโลยีจะเป็นเพียงทางเลือกที่ถูกนำมาใช้บางสถานการณ์กับนักเรียนบางกลุ่มและในบางพื้นที่ แต่จะยังไม่ใช่ความปกติใหม่ของการศึกษาไทยในอนาคต เพราะฉะนั้นจึงต้องฝากให้กับน้องๆ คุณครูผู้ช่วย คุณครูมืออาชีพ ได้เห็นถึงความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีนำมาใช้ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ และมีความรู้ความสามารถ สามารถที่จะสื่อสารค้นคว้าหาความรู้ได้ทุกพื้นที่ไม่จำกัดอยู่ที่โรงเรียนเพียงเท่านั้น ซึ่งความไม่ปกติใหม่นี้เกิดขึ้นอาจส่งผลให้ระบบการศึกษาวิธีการดำเนินชีวิตและรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของไทยเปลี่ยนไปในอนาคตก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ ครูผู้ช่วยมืออาชีพทุกคนได้มีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวิชาชีพของเราให้เป็นวิชาชีพที่มาตรฐานให้สมกับที่เราได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและหน่วยงานสถาบันการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้มอบหมายภารกิจอันสำคัญเหล่านี้ให้กับทุกท่าน และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการพัฒนาประเทศชาติ การพัฒนาคุณภาพมนุษย์ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และนำความรู้ที่ได้จากคุณครูมืออาชีพทุกท่านไปพัฒนาให้ประเทศได้มีความมั่นคง มีความยั่งยืนสืบต่อไป และขอให้คุณความดีของคุณครูมืออาชีพ สร้างสมความดีสู่นักเรียน ส่งผลให้คุณครูผู้ช่วยมืออาชีพทุกท่านได้ประสบความสุขความเจริญ และที่สำคัญขอให้คุณครูมืออาชีพทุกท่านได้พัฒนาวิชาชีพของตนจนไปสู่วิทยาฐานะชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษในภายภาคหน้า ขอกราบขอบคุณครับ